ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม จังหวัดตากหรือเมืองตากในอดีต มีความเป็นมาในประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย โดยส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่สำคัญคือ การเสด็จมาชุมนุมกองทัพที่เมืองตากของบูรพมหากษัตริย์ไทยถึงสี่พระองค์ คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เป็นที่มาของการขนานนามจังหวัดตากว่าแผ่นดินสี่มหาราช ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดตากเสมอมา ด้านภูมิศาสตร์ จังหวัดตากตั้งอยู่ภาคเหนือตอนล่างของประเทศ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยแปด ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของประเทศ มีอาณาเขตติดต่อกับ เก้า จังหวัด ได้แก่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย กำแพงเพชร นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี มีพรมแดนติดต่อกับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ยาวประมาณ ห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร สภาพภูมิประเทศถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนใหญ่ๆ ตามแนวเทือกเขาถนนธงชัยที่กั้นกลาง การคมนาคมขนส่ง เส้นทางคมนาคมสายหลักคือ ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ถนนพหลโยธิน จากอำเภอวังเจ้า ถึงอำเภอสามเงา ระยะทางประมาณ เก้าสิบจุดหก กิโลเมตร และทางหลวงหมายเลข สิบสอง จากอำเภอแม่สอด ถึงอำเภอเมืองตาก ระยะทาง แปดสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร และอำเภอเมืองตาก ถึงเขตติดต่อจังหวัดสุโขทัย ระยะทาง หกสิบจุดหก กิโลเมตร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมสำคัญ ตามเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออกตะวันตก หรือ East West Economic Corridor โดยเริ่มจากเมืองท่าดานังของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ผ่านสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เข้าสู่ประเทศไทย และสิ้นสุดที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งสามารถเชื่อมโยงไปยังสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และเชื่อมต่อไปยังประเทศอินเดียและตะวันออกกลาง การคมนาคมทางอากาศ มีสนามบินในพื้นที่รวมสองแห่ง ได้แก่ ท่าอากาศยานตาก และท่าอากาศยานแม่สอด ซึ่งมีศักยภาพในการให้บริการ และอำนวยความสะดวกความปลอดภัย แก่อากาศยาน ผู้โดยสาร และการขนส่งสินค้า การปกครองและประชากร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น เก้า อำเภอ หกสิบสาม ตำบล ห้าร้อยหกสิบสอง หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หกสิบเก้า แห่ง ประกอบด้วย องค์การบริหารส่วนจังหวัด หนึ่ง แห่ง เทศบาล สิบเก้า แห่ง เทศบาลนคร หนึ่ง แห่ง เทศบาลเมือง หนึ่ง แห่ง เทศบาลตำบล สิบเจ็ด แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล สี่สิบเก้า แห่ง มีจำนวนประชากร หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบสอง คน มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น สองแส นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน มีประชากรบนพื้นที่สูงในพื้นที่จังหวัดตาก ได้แก่ ชาวกะเหรี่ยง ม้ง มูเซอร์ ลีซอ และชนเผ่าอื่นๆ รวมทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คน สภาพทางสังคมและวัฒนธรรม ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมที่สำคัญ ได้แก่ การทำนา ทำไร่ ทำสวน โดยมีการปลูกพืชเศรษฐกิจหลัก คือ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวนาปี มันสำปะหลัง ถั่วเขียวผิวมัน และอ้อยโรงงาน เป็นต้น ประชากรส่วนใหญ่ นับถือศาสนาพุทธ คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่ รองลงมาคือ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ซิก ฮินดู และอื่นๆตามลำดับ ด้านวัฒนธรรมประเพณี มีความหลากหลายที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ได้แก่ ประเพณีกระทงสายไหลประทีปพันดวง และประเพณีขึ้นท่าเดือนเก้า มีแหล่งเรียนรู้และท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ได้แก่ ตรอกบ้านจีน พิพิธภัณฑ์เมืองเฉลิมพระเกียรติ และวัดพระบรมธาตุเป็นต้น ด้านเศรษฐกิจ จังหวัดตาก มีมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัด หรือ จี พี พี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เท่ากับ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบเก้าจุดแปด ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คิดเป็นร้อยละ แปดจุดห้าสี่ แยกเป็นภาคเกษตร เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสิบหกจุดสี่ห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง และนอกภาคเกษตรเท่ากับ สามหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสามจุดสามห้า ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้า ผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดต่อหัวเท่ากับ แปดหมื่นหกพันห้าร้อยหก บาท ต่อคนต่อปี เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยละ เก้าจุดสองหนึ่ง จากการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประชากรมีรายได้เฉลี่ย หกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบสาม บาท ต่อคนต่อปี เพิ่มขึ้นร้อยละ เก้าจุดศูนย์แปด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยพื้นที่อำเภอที่มีรายได้เฉลี่ยประชากรสูงสุด สาม อันดับแรก ได้แก่ เมืองตาก สามเงา และแม่สอดตามลำดับ อุตสาหกรรม จังหวัดตากมีโรงงานที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการจำนวน หกร้อยหกสิบห้า โรงงาน เงินลงทุนรวม หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสองจุดแปดสี่หนึ่ง ล้านบาท และมีจำนวนคนงาน ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คน การประกอบอุตสาหกรรมที่สำคัญ ห้า อันดับแรก ประกอบด้วย อุตสาหกรรมการเกษตร เครื่องแต่งกาย อะโลหะ สิ่งทอ และการขนส่งตามลำดับ การพาณิชย์ การค้าชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอแม่สอด ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีแนวโน้มของมูลค่าการค้ารวม และดุลการค้าเกินดุล เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีมูลค่าการค้ารวมเท่ากับ หกหมื่นแปดพันสามร้อยสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ สิบสี่จุดแปดหก และมีดุลการค้าเกินดุลเท่ากับ หกหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ของมูลค่าการค้ารวม แรงงานและการจ้างงาน มีกำลังแรงงานในพื้นที่ สองแส นหกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบหก คน เป็นผู้มีงานทำจำนวน สองแสนหกหมื่นหกพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดสี่เจ็ด เป็นผู้ว่างงานจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้าสาม ในส่วนของแรงงานต่างด้าว สัญชาติเมียนมา ลาว กัมพูชา มีจำนวน หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบ คน ด้านทรัพยากรธรรมชาติและแหล่งน้ำ จังหวัดตากมีพื้นที่ทั้งหมด สิบล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ไร่ แยกออกเป็นเนื้อที่ถือครองทางการเกษตร หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก ไร่ พื้นที่นอกการเกษตร หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเก้า ไร่ และพื้นที่ป่าไม้ เจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ไร่ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดศูนย์ห้า ของพื้นที่ทั้งหมด แร่ธาตุสำคัญคือ หินปูน เฟลสปาร์ สังกะสี และหินแกรนิต มีลุ่มน้ำหลัก ห้า ลุ่มน้ำได้แก่ ลุ่มน้ำวัง ลุ่มน้ำปิง ลุ่มน้ำสารวิน ลุ่มน้ำแม่กลอง และลุ่มน้ำยม มีแหล่งเก็บกักน้ำรวม สี่สิบสอง แห่ง ความจุรวม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่ห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตร โดยแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ที่สำคัญคือ อ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอสามเงา ความจุ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ด้านการท่องเที่ยวและบริการ จังหวัดตากมีการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ อาทิ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ เชิงเกษตร เชิงประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรมประเพณี อาทิ ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เขื่อนภูมิพล น้ำตกทีลอซู ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง และอุทยานแห่งชาติอีกหลายแห่ง รวมทั้งประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีปพันดวงเป็นต้น ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวนนักท่องเที่ยวรวม หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด คน สร้างรายได้กว่า ห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด จังหวัดตากได้มีการพัฒนาจังหวัดอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายสูงสุดในการส่งเสริมและพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ตลอดจนสนับสนุนการพัฒนาประเทศในภาพรวม จึงกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดรวม หก ด้านได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน และแก้ไขปัญหาความยากจน สอง การจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม การพัฒนาผลิตภาพทางการเกษตร สี่ การส่งเสริมการท่องเที่ยว สินค้าโอท็อป และการค้าชายแดน ห้า การรักษาความมั่นคงชายแดน และความสงบเรียบร้อย หก การบริหารจัดการที่ดี พร้อมทั้งกำหนดกลยุทธ์ และตัวชี้วัดการพัฒนาในแต่ละด้าน รวมทั้งจัดสรรงบประมาณ สนับสนุนการดำเนินงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย และวิสัยทัศน์ของจังหวัดตาก เมืองน่าอยู่ ประตูการค้าชายแดน